มียายล้อมจะเฮ็ดอีหยังอีก จะเอาอัน อุปกรณ์หยังมาให้ข่อยเบิ่งอีกเนี่ย
อุปกรณ์การเกษตร
โอ้เสเบิ่งจอดจอดก่อน คือดีแท้พี่น้อง มาเบิ่งตัวนี้ ก็ดีได้ล่ะพี่น้องบ่ต้องแบบใส่บกจกแหมพี่น้องคะเป็นสีแค้ว เป็นสีแขวยาวๆพี่น้อง เบิ่งแน่นั่นเห็นบ่ เบิ่งเอา
เห็นละขุดแล้วก็แบบนี้ตัว
เออ แล้วก็
สางไปพร้อม
เนี่ยเห็นบ่
มันก็ขุดง่าย
นักปราชญ์ชาวนาโดยแท้เด้นี่พี่น้องคะยายล้อมกระดูกเหล็ก
คือบ่คือบ่เอาคือบ่เอาเหล็กซักหลุมนั่นมาเบิ่งนำ
<laughs>
เอาเหล็กซักนั่นคือบ่เอาเหล็กซักนั่นมาเบิ่งนำ
โอ้ย มีแต่อุปกรณ์ นำมาเบิ่งฮอดสุรินทร์พุ่นเด้พี่น้องอำเภอหยังเกาะลืม
อำเภอท่าตูม
อยู่ท่าตูม แต่ว่าเสียดายแต่ปีนี้มันมันมันแล้งเนาะมันดีแต่ที่แล้งเนาะยายล้อมเนาะ
แม่น
เออมันเลยเฮ็ดนาบ่ทัน
ขุดเอาที่ขุดตามศอกหมองย่ามเฮาอันนี้ก็ได้เด้เนี่ย เฮาก็ขุดตามศอกหมองจังซี่ก็ได้
เออ ดีดีดี เอาเอาเอาให้ยายเก่งอันหนึง
เนี่ย
สิเอากลับไปบุรีรัมย์
ไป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 เมื่อเมื่อเมื่อ
ไปกลับบ้านค่ำสิหกโมงแลงแล้วพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตกลับบ้านบุรีรัมย์จ้า